สวัสดี Vogue Thailand นะครับผมชื่อณัฐพงศ์ดาววิจิตร ชื่อเล่นชื่อนัทครับ แต่ว่าในนามปากกาใช้ชื่อว่า NUTDAO ครับ
เริ่มชอบศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่จุดประกายสำคัญที่ทำให้ชอบ
จุดสำคัญน่าจะเป็นช่วงตอนที่เข้ามหาลัยอะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วาดรูปเยอะที่สุด เพราะว่าต้องการจะเข้าที่คณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรอะไรเงี้ยครับ ถ้าหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเริ่มทำงานตอนช่วงประมาณปลายปีสามปีสี่อะไรเงี้ยครับ เริ่มทำงานจริง ตอนนั้นก็จะ อ่าเริ่มเริ่มได้รับเงินได้รับค่าจ้างจากตรงนั้นครับผม ที่โรงเรียนเก่าตอนประถมหรือว่าทุกช่วงชีวิตเลยครับ จะมีนัดเยอะมาก แล้วทุกคนจะได้รับชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งของผมก็คือณัฐพงศ์ดาววิจิตร เขาก็เลยเอานัทกับดาวมารวมกันเลย มันก็จะดูสาวๆนิดนึง ถ้าหันมาทำจริงจังก็ ช่วงปีสี่หรือว่าตอนใกล้จบอะครับ เริ่มผมเริ่มทำเพจ Facebook ตอนนั้น แล้วก็เริ่มมีงานจ้างเข้ามา ก็เริ่ม รู้สึกว่าตัวเองเริ่มทำได้ก็เลยรับงานมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมถ้าให้พูดสไตล์เลยจริงๆมันยากนิดนึงเพราะว่าผมค่อนข้างแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเนี้ยผมจะอ่าทำเป็นแนวแบบ simplify ตัดทอนเหมือนจะไม่ใช่แบบ อ่าใส่ detail เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องรอบๆตัวเนี่ยแหละครับอาจจะเป็นเรื่องแบบบางทีดูข่าวหรือว่าบางทีเกิดความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะ express ออกมาทางงานหรือว่ามีประเด็นไหนที่เราสนใจแล้วอยากใช้ตัวภาพประกอบเนี่ยมันเล่าเรื่องนี้ออกมาครับก็จะ เหมือนที่ทำกับ Vogue Thailand อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้โจทย์จากคนนู้นคนนี้มาก็จะสนใจแล้วก็อยากลองใช้งานตัวเองทำ วาดมันออกมาอย่างเงี้ยครับ เทคนิคใช่ไหมครับ ก็เอ่อน่าจะเป็นการ simplify สิ่งต่างๆให้มันน้อยที่สุดเหมือนพยายามเก็บสิ่งที่สำคัญไว้อะครับแล้วก็อันไหนที่ไม่จำเป็นก็พยายามแบบไม่ค่อยใส่แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับงานด้วยถ้างานส่วนตัวจะพยายามทำอย่างนั้นแต่ว่าถ้างานที่มีลูกค้าเราก็จะพยายามตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวาดรูปให้กับแฟนๆ Vogue Thailand ผ่าน iPad ให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้แบบคนกำลังฮิตเหมือนปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะวาดรูปคนที่อยู่ในสวนอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นงาน commercial ส่วนใหญ่จะเป็นใน Photoshop อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พอมันมีอันนี้มันเหมือน มันทำงานง่ายขึ้นก็คือแบบ
ที่ไหนก็ได้
มัน ใช่เราก็เหมือนสเก็ตไว้ก่อนแล้วเราก็เอาไปลงคอมเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะประหยัดเวลาขึ้น จริงๆก็ฝึกลอกเองอะครับแบบเหมือนลอกการ์ตูนนู่นนี่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนสอนก็คือตอนติวเนี่ยแหละครับที่ที่บอกว่า
อืมติวก่อนเข้ามหาลัย
ใช่อันนั้นก็จะแบบ เริ่ม
เริ่มทำตามฝัน
จริงจังขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือผลงานของผมนะครับ เป็นรูปเหมือนคนอยู่ในสวนแบบช่วง กักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงโควิด ครับผม ฝากติดตามผลงานของผมทาง Instagram ชื่อว่า เอ็น ยู ที ดี เอ โอ นะครับ แล้วก็ยังมีผลงานกับทาง Vogue ในเล่มฉบับเดือนกันยาเนี้ยครับ ในธีม Hope ครับผม